ไม่ใช่ตัวจริงหรืออ้าวแล้วในทีวีไม่สวยเหรอ
คนค่ะ
ก็ไปดูที่นั้นหลักฐาน
วันนี้สวยมากเลยค่ะ
บ้านหนูปากเหม็นเหรอ โอเคแค่เจ็บคอ ไม่มาแล้ว โอ๊ยแป๊บเดียวก็พอแล้ว ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แบบกุ้งก่อน มันไม่ได้มาคุยกับพระมันมาคุยกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ตัวจริงหรืออ้าวแล้วในทีวีไม่สวยเหรอ
คนค่ะ
ก็ไปดูที่นั้นหลักฐาน
วันนี้สวยมากเลยค่ะ
บ้านหนูปากเหม็นเหรอ โอเคแค่เจ็บคอ ไม่มาแล้ว โอ๊ยแป๊บเดียวก็พอแล้ว ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แบบกุ้งก่อน มันไม่ได้มาคุยกับพระมันมาคุยกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะถ้าอย่างอย่าง TikTok อย่างเงี้ยการ พี เค กันการแอลกันมันเป็นคอนเทนต์เพื่อเป็นการ พี เค เพื่ออะไรอย่างนี้มันไม่ได้แบบจริงจังถ้าจริงจังแบบไม่นัดเจอนัดหาร่วมหลับนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยตอนนี้ไม่มีค่ะ
แต่ฟอร์ดคืออันดับหนึ่งในใจตอนนี้
เอาให้นางก็ได้ วัวเคยค้าม้าเคยขึ้น มันเป็นวัวจะ คนไม่ใช่หนังสือค่ะคนเปลี่ยนได้หนังสือมันมีบทที่มันถูกเขียนตายตัวแล้วแต่หนูรู้สึกว่าความรู้สึกนึกคิดของผู้คนมันเปลี่ยนได้คนเราและสามารถเปลี่ยนไปในทางที่ดีๆขึ้นได้หนูว่าคนกับหนังสือมันต่างกัน
เราอยากจะบอกอะไรไหมเพราะเหมือนตอนที่เราเลิกเราเคยประกาศหน้าสื่อที่ให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าไม่มีทางกลับไปคบ
หนูพูดเหรอคะ
ไปเติบโต
ให้น้องไปเติบ
หนูพูดตรงไหนคะ ขอหลักฐานด้วยค่ะ หนูให้สัมภาษณ์กับท็อปดาราหรือทีวีพูคะหนูพูดอย่างนี้เหรอ
หลายสื่อเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
หนูพูดว่าไม่ไม่สามารถกลับไปคบได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
มันได้ยิน
ยังไม่รู้แต่ว่าอยากให้น้องกลับไปอยากให้น้องไปเติบโตอะไรประมาณนี้
ก็สองสามเดือนก็อาจจะโตแล้วก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้บอกว่าคนเราอ่ะอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะโตขึ้นนะคะเออถั่วงอกมันยังงอกเร็วเลยคนมันอาจจะเติบโตแล้วเขาอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่โตแล้วก็ได้ซึ่งซึ่งหนูอาจไม่ได้คิดไปเองนะคะแต่หลายๆคนที่ เห็นน้องฟอร์ดในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเวอร์ชั่นที่ปรับปรุงเขาบอกว่าเขาเป็นหนังสือฉบับที่ปรับปรุงแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าน้องดูโตขึ้นแล้วก็จริงจังขึ้นแต่กับหนูเองที่เคยคบกับเขาว่าหนูรู้สึกว่าเขาเปิดเผยมากขึ้นเขาเปิดเผยมากขึ้นกล้าพูดมากขึ้นซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนนะเขาจะขี้อายมากแล้วเขาจะไม่พูดหนูว่าต้องเป็นฝ่ายลุกอย่างเดียว
เราเราคาดหวังอะไรในตัวเขาเขาไม่น่าจะได้ดูคลิปนี้หรอก
คาดหวัง
เพื่อเพื่อแบบเออที่เราหวังไว้ในการกลับมารอบเนี้ย
ก็แค่คาดหวังว่าให้เขาแบบชัดเจนมากขึ้นและเปิดเผยแบบที่เขาไม่เก็บความรู้สึกจนขอโทษค่ะเขาไม่เก็บความรู้สึกจนเรารู้สึกว่าเขาเย็นชากับเรา ขออย่าได้มีว่าหายไปสิบวันก็เงียบไปเลยอย่างเงี้ยขออย่าได้มีอีกเราหายไปสักวันหนึ่งขอให้เขาแบบส่งข้อความมาถามไถ่เราว่าเป็นยังไงพี่แพรรี่โอเคไหมเอ่อมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็รู้สึกดีแล้วสำหรับสำหรับคนที่คบกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่กับหนูว่าหนูหนูรู้ใจตัวเองนะว่าหนูเต็มร้อยอยู่แล้วต่อให้หนูกลับไปคบกับเขาหนูก็จะเต็มที่เหมือนเดิมอย่างที่เคยคบกับเขาก่อนหน้านี้หนูเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วถ้าหนูแบบคบใครอะไรเงี้ยหนูจะแบบเปิดเผยมาก เปิดเผยจริงจัง
จริงๆอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่ตามเชียร์ตามเชียร์ด้วยไม่
ก็อินได้นะคะ แต่ว่าก็อยู่ในขอบเขตนิดนึงเพราะว่าบางคนก็อินแบบอินหนักอินเวอร์เลยเหมือนแบบบางคนก็แบบไม่ใช่อินแค่จิ้นหนูกับน้องอะไรอย่างนี้ แต่แบบตามสอดตามส่องชีวิตประจำตัวอะไรนู่นนี่นั่นอย่างหนูมาทำงานอย่างเงี้ยพาน้องคนอื่นมาทำงานด้วยเขาก็บอกว่าเด็กที่บ้านก็มีทำไมต้องพาคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงใจกับฟอร์ดเลย
อ่า อ่า อ่า
ขึ้น พี เค กับผู้ชายคนนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าอันนี้ไม่ใช่แล้ว
อ่า อ่า
อันนี้มันเริ่มเป็นป้าข้างบ้านแล้วว่ามันหนักอย่างเงี้ยหนูแค่
อ่าเริ่มเริ่มเริ่ม
จิ้นได้อะไรได้แต่ขอให้จิ้นในในในมิติที่เออ support หนูกับน้องดีกว่า หรือถ้าไม่ชอบหนูสมมติหนูอนุญาตให้ไม่ชอบเลยงั้นก็ตามไป support เดียวอะไรอย่างงี้มีด้อมหนูบอกเลยนะไม่อย่าอย่าสร้างด้อม
อืม
หนูเคยประกาศในไลฟ์หนูบอกอย่าทำด้อมเดี๋ยวครับเพราะหนูรู้สึกว่าในด้อมมันศูนย์รวมคนประสาท
อืม
บางทีก็ไปปั่นข่าวเด้าเต้าข่าวกันอะไรกันมั่วซั่วไปหมดแล้วก็มาทำแล้วจริงจริงๆหนูว่าอย่าเลยอย่ามีด้อมหนูเลยนะคะหนูขอร้องไปมีด้อมน้องหนูไม่ติดเลย
เต้าข่าว อ่า อ่า
เป็นด้อมน้องคนเดียวแล้วกันแล้วก็ไปเชียร์น้องถ้ารักน้องก็ไป support น้องถ้าไม่ชอบหนูไม่เป็นไร
อืม
นอกจากฟอร์ดแล้วมีหนุ่มๆเข้ามาคุยอีกไหมคะ
แอล แอล มี แอล แอล ทั่วไปมีแต่หนู